สวัสดีชาวพลพรรคคนรักไม้ทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับผมจะปลูกต้นแก้วสารพัดนึกตัวผู้นะครับ นี่ครับ นะครับเป็นแก้วสารพัดนึกตัวผู้นะครับ ซึ่งผมจะมาสอน สูตรดินนะครับ ที่ปลูกแล้วได้ไข่ดกมากเลยนะครับ ผมปลูกมาสามเดือน นี่ครับ วันนี้ผมเก็บไข่ได้นะครับแปดฟองนะครับเนี่ย เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ เก็บไข่ได้แปดฟองนะครับ ปลูกมาประมาณสามเดือนสี่เดือนเนี่ยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนสูตรดินกันนะครับ เพราะว่าผมเปลี่ยนจากกระถางนะครับไซส์เล็กขนาดนี้นะครับ มาเป็นกระถางไซส์ใหญ่นะครับนี่ นะครับ สูตรดินของเราก็คือใช้อ่า ขุยมะพร้าวสับนะครับรองก้นกระถาง แล้วก็ สูตรดินสต๊อกของเรานะครับ ที่เราสอนไว้ในช่องนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ เดี๋ยวเราจะผสม ให้ดูกันนะครับ โดยผมจะใช้ดินสต๊อกเนี่ยสองส่วนนะครับ กับมะพร้าวสับหนึ่งส่วนนะครับ หนึ่ง สองส่วนนะครับ ใช้มะพร้าวสับส่วนหนึ่งนะครับ แล้วผมก็ใช้มือเลยแล้วกันนะครับ คลุกให้มัน เข้ากันแบบนี้นะครับ โอเค แล้วผมก็จะเอาใส่ถังไปก่อน นี่นะครับ ยังไม่พอนะครับ ขออีกรอบหนึ่งนะครับ หนึ่งส่วน หน่อยหนึ่งนะครับ สองส่วนนะครับ มะพร้าวสับส่วนหนึ่งนะครับมะพร้าวสับผมแช่น้ำแล้วหนึ่งคืนนะครับเนี่ย ก็ คลุกๆให้เข้ากันหน่อยนะครับ แล้วก็เอามา เราจะปลูกกันนะครับ รากเขาเยอะมากนะครับ ใส่ดินอีกสักหน่อยหนึ่งก่อน นี่ครับ ผมจะจัดรากให้เขาแบบ กระจัดกระจายหน่อยนะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็ดินกบโคนได้เลยนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องเต็มมากนะครับ ให้เหลือขอบไว้หน่อยนะครับ เวลารดนงรดน้ำ เขาจะได้ไม่ล้นดินจะได้ไม่ไหลออกนะครับ โอเคครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ นี่ก็คือต้น แก้วสารพัดนึกตัวผู้นะครับ กับสูตรดินของเรานะครับ ที่ทำให้ได้ ไข่ดกๆแบบนี้เลยนะครับ ภายใน สองสาม เดือนนะ นี่ นะครับ นี่นะครับ ใช้สูตรดินสต๊อกของเรานะครับ ผสมสองส่วนนะครับ กับมะพร้าวสับนะครับ หนึ่งส่วนนะครับ ก็จะทำให้ ได้ต้นที่งามนะครับ มากๆเลย ใบใหญ่มากๆเลยนะครับนี่ ใบเบ้อเร่อเลยนะครับ แล้วก็มีไข่ดกๆแบบนี้นะครับ ไว้ให้เราเพาะได้ลูกได้หลานกันต่อไปนะครับ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง พลพรรคคนรักไม้ไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้ทางช่องพลพรรคคนรักไม้นะครับ มี Facebook Fanpage นะครับ ชื่อว่าพลพรรคคนรักไม้นะครับ เป็นกลุ่ม เป็นเพจนะครับ อืม เป็นเพจ เป็นเพจ เป็นเพจพลพรรคคนรักไม้นะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ทาง Facebook นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เผื่อมีไม้ เล็กๆน้อยๆจากในสวนนะครับ มาแบ่งปันกันในราคากันเองนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปกด ติดตามที่ช่องเพจด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผม สวัสดีครับ